ดัดและฉีกกิ่งทุเรียนเล็ก แนวทางใหม่เพื่อการจัดการทรงต้น สวัสดีครับ สาระดีที่ไร่มาตังคะ วันนี้ผมจะพามาจัดการกิ่งทุเรียนนะครับ ที่ไม่ได้มุมนะครับ ไม่ได้องศาที่ต้องการครับ เพราะว่าถ้าเรายังปล่อยทิ้งไว้นะครับ เมื่อกิ่งเหล่านั้นโตขึ้นมานะครับ ก็จะไม่ค่อยออกดอก เนื่องจากอิทธิพลของ ฮอร์โมนบางตัวนะครับ จึงทำให้ทุเรียนไม่ออกดอก เนี่ยอย่างกิ่ง 45 องศาเนี่ยนะครับ ผมไปเห็นที่ไร่ของลุงคนหนึ่งนะครับ เขาจะไม่โยงกิ่งนะครับ เหมือนอย่างที่เราเห็น คือบางคนก็เอาขวดน้ำ นะครับ มาห้อย เพื่อจะดัดกิ่ง ให้ได้องศานะครับ แต่ว่าแกไม่ทำอย่างนั้น ผมเห็นแก ฉีกกิ่งครับ ฉีกกิ่งเลยนะครับ ฉีกลงมาให้ ตรงข้อตรงเนี้ย ฉีกครับ ผมดูแล้วก็ได้ผลนะครับ เพราะตามจริง ที่เราเคยเห็นนะครับก็จะให้ตัด ตัวไหนที่เป็น 45 องศา กิ่ง 45 องศานี่ก็จะตัด เพื่อเลี้ยงกิ่งข้าง ตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ ของผมก็จะตัด แต่ไปเห็นที่สวนลุงคนนั้นอ่ะ ผม ต้องเปลี่ยนแนวความคิดครับ ระหว่างที่เราตัด กับที่ เราฉีกกิ่งเนี่ย อันไหน มันดีกว่ากันนะครับ ถ้าเราฉีกกิ่งนะครับ ไม่ให้แผลมัน ว่างนัก มันก็จะรักษาแผลได้เร็วครับ แล้วก็ มันก็จะเลี้ยงกิ่งหลักนะครับเลี้ยงกิ่งที่เราไม่ได้ตัดเนี่ย เลี้ยงยอดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเราตัด ยอดนะครับยอดตรงนี้ กว่าที่กิ่งข้างเนี่ยจะเจริญเติบโตก็ช้าเหมือนกันครับ ก็เลยมองว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับระหว่างตัด กิ่ง กับ ฉีกกิ่ง ฉีกกิ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ตัดปลายออกนะครับแค่โน้มลงมาให้มัน ได้องศาเท่านั้นเองนะครับ30 20 องศาเนี่ย เพื่อจะให้ทุเรียนมันออกดอกได้ง่ายนะครับ เราฉีกกิ่งนะครับ ตรงเนี้ยก็จะ มีรอยนะครับหรือไม่ตรงนี้ก็ฉีกไปเลย ให้มันรักษาเองครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ครับ เมื่อโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะจัดการลำบากครับ เราต้องจัดการตอนนี้เลยครับ เริ่มสูงแล้ว ผมก็จัดการลำบากละ กิ่งประมาณเท่าดินสอนี่ครับ ใหญ่ๆกว่านี้นิดนึง แต่ถ้ากิ่งที่มันโตแล้วก็ เราดัดมันก็จะหักนะครับ เนี่ย เริ่มดัดตั้งแต่กิ่งเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใหม่นะครับ ต้องเบาๆนิดนึงครับ เดี๋ยวหัก ก็เคยดัดมา หักมาแล้วเหมือนกันครับ ดัดไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย นี่ครับ ต้นนี้ลู่ขึ้น พอกิ่งข้างล่างลู่ขึ้นนะครับ มันก็จะไปเบียดกิ่งข้างบน กิ่งข้างบนก็จะลู่ขึ้นเหมือนกันครับ ลำบากแล้วทีนี้ ก็ต้องดัดนิดนึง ดัดก็ทำใจด้วยครับ กลัวมันจะหัก นะครับ แต่เห็นแกลุงแกฉีก จน ตรงนี้มีแผลเลยนะครับ แกฉีกกิ่งลงมา เราก็ลองดูเหมือนกัน แต่ก็ได้ผลนะครับ ฉีกครั้งเดียว ไม่ต้องตัดยอด กิ่ง ผมทำไปหลายต้นแล้ว มีทั้งฉีกไม่ฉีกนะครับ มีทั้งหักไม่หัก เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ดัด กิ่งก็จะขึ้นมา 45 องศา ทีนี้แหละครับ ทุเรียนก็จะไม่ค่อยออกดอก เพราะว่าอิทธิพลของ ฮอร์โมน นะครับ ฮอร์โมน ที่พืชสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ จะควบคุม การออกดอกตรงนี้ด้วยครับ การออกดอกของใต้กิ่ง ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ในการ สะสมอาหารก็จะ ไม่ค่อยดีครับ ไม่ค่อยดีเท่ากิ่งที่ ได้องศานะครับ เพราะว่าการ การสะสมอาหารนะครับ ถ้ากิ่งมันโน้มลงนี้อาหารจะลำเลียงมาแล้ว มาถึงตรงนี้มันจะชะลอนะครับ มันจะสะสมอยู่ตรงนี้ทำให้กิ่งอย่างเนี้ย กิ่งโน้มลงมาเนี่ยออกดอก ถ้าท่านใดมีทุเรียนที่พร้อมออกดอกก็จะสังเกตได้ชัดเจนครับว่ากิ่งลักษณะอย่างเงี้ย จะออกดอกดีมากครับ ออกดอกก่อน กิ่งที่เป็น 45 องศาอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับ เราต้องโน้มกิ่งครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละคนนะครับ ผมไปเห็นมาแล้วก็ดีครับ ของลุงแกใช้ ฉีกกิ่งไปเลย ไม่ต้องเสียดาย เนี่ยอย่างนี้ต้องตัดออกนะครับโน้มไม่ได้ละกิ่งใหญ่ กิ่งโตแล้ว ต้องตัดเพื่อจะเอากิ่ง นี้นะครับ หรือไม่กิ่งที่มีขนาดโตหน่อยนึงครับ เพื่อจะเป็นกิ่งประธานต่อ เริ่มดัดยากแล้วครับ ถ้าตรงนี้ มีแผลมีเหมือนมีรอยเชื่อมไม่สนิทนะครับ เนี่ยถ้ามีรอยแผลเป็นตรงเนี้ยครับ กิ่งมันจะฉีกง่าย เราต้องระวังครับเวลาโน้ม ครับ ก็ลองดูครับ วิธีการดัดกิ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับ ผมก็ลองทำมาแล้ว นี่ครับ ดัดกิ่ง มาดูด้านล่าง ด้านล่างกิ่งก็จะมีแผลนะครับ มีแผลแบบ แผลยับของเปลือกครับ นี่ครับต้องดัดตั้งแต่เล็กๆ กิ่งเล็กก็จะลู่ขึ้นมา โน้มลงครับ ฉีกนิดนึงไม่เป็นไรครับ ลองดูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ